สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ ของดีอีสาน by Kruchok ครับวันนี้จะพาท่านผู้ฟังมารับฟังในเรื่องของทำอย่างไรจะมีเทวดานับแสนติดตามไปทุกสถานที่ ท่านผู้ฟังครับ ใครก็ตามที่สวดคาถามหาจักรพรรดิไปที่ไหนก็จะมีเทวดามาอนุโมทนา เพราะคาถานี้เป็นคาถาที่มีความศักดิ์สิทธิ์มาก คาถามหาจักรพรรดิคืออะไร ทำไมจะต้องสวดคาถามหาจักรพรรดิ คาถามหาจักรพรรดิเป็นพระคาถาที่ได้แรงบันดาลใจมาจากชมพูปฏิสูตร ในตอนที่พระพุทธเจ้าทรงเนรมิตพระองค์เป็นพระเจ้าจักรพรรดิเพื่อกำราบทิฏฐิของพญาชมพูบดี พระมหากษัตริย์ผู้มากด้วยอิทธิฤทธิ์ โดยผู้ที่รจนาพระคาถาบทนี้ขึ้นมาก็คือ หลวงปู่ดูพรหมปัญโย แห่งวัดสแก จังหวัดอยุธยา พระผู้เป็นดั่งร่มโพแก้ว ที่แผ่กิ่งก้านใบบุญบารมีมอบความร่มเย็นเป็นสุข ให้แก่ลูกศิษย์ทั่วชนชั้นอย่างไม่มีประมาณ ตามแนวทางแห่งพระศรีอริยเมตไตรโพธิสัตว์ และหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ซึ่งพระคาถานี้เป็นพระคาถาหลักที่หลวงปู่ดูใช้ในการรวบรวมบารมีแผ่เมตตา ช่วยเหลือภพภูมิทั้งสามแดนโลกธาตุ และใช้ในการอธิษฐานจิตปลูกเสกพระเครื่องทุกชนิดของท่าน โดยท่านได้ถ่ายทอดความรู้ทั้งหลาย รวมทั้งพระคาถามหาจักรพรรดินี้ ไว้ให้แก่ลูกศิษย์ผู้เป็นหน่อโพแก้วต้นใหม่ ที่จะทำหน้าที่สร้างความร่มเย็นเป็นสุข ให้แก่ลูกศิษย์รุ่นหลังต่อไป คือหลวงตาม้าแห่งวัดถ้ำเมืองนะ หลายคนก็คงจะสงสัยว่าคาถาพระมหาจักรพรรดิสวดตอนไหนถึงจะดี โดยปกติในแต่ละวันนั้น จะมีการสวดพระคาถามหาจักรพรรดิที่วัดถ้ำเมืองนะ วันละ4เวลาด้วยกัน คือตอนเช้าเวลา 6 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกา ตอนบ่ายเวลา 13 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา ตอนเย็นเวลา 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา และรอบสุดท้ายก็คือเวลา 20 นาฬิกา 30 นาที ซึ่งรอบสุดท้ายนี้จะสวดแบบเต็มและสวดตามกำลังวัน ส่วนช่วงเวลาอื่นการสวดจะเริ่มตั้งแต่การตั้งนะโม3จบ แล้วก็สวดพระคาถาพระมหาจักรพรรดิไปจนครบเวลา1ชั่วโมง หรือ 108 จบ และมีหลายคนถามว่าช่วงเวลา 20 นาฬิกา 30 นาทีนั้น ถ้าสวดในเวลานั้นไม่ทัน จะสวดในเวลาอื่นได้ไหม ในเรื่องนั้นหลวงตามาท่านได้เคยบอกกับลูกศิษย์ทั้งหลายไว้ว่า บทสวดพระคาถาพระมหาจักรพรรดินั้น สามารถสวดได้ทุกเวลา ถ้าใครสามารถสวดตลอดเวลาได้ยิ่งดี แต่ที่เน้นในช่วงเวลา 20 นาฬิกา 30 นาทีนั้น เพราะว่าในช่วงเวลาดังกล่าวนั้น เป็นช่วงเวลาที่ทั้งสามแดนโลกธาตุ คือสวรรค์ มนุษย์ภูมิ และนรกอบายภูมิ และภพภูมิต่างๆนั้น ได้เปิดเชื่อมกัน ซึ่งทำให้มีผู้สวดคาถาพระมหาจักรพรรดิในช่วงเวลาดังกล่าวเยอะมาก ยิ่งมีผู้สวดพร้อมกันมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งดี พอจะทำให้มีกำลังมาก แต่ถ้าสวดในช่วงเวลาอื่นนั้น ก็อาจจะมีเฉพาะตัวเรา หรือมีผู้สวดพร้อมกันน้อย กำลังที่ได้นั้นก็จะน้อยตาม เปรียบเสมือนเราทำงานบางอย่าง ถ้ามีคนช่วยกันทำมาก งานก็จะเบาและสำเร็จเร็วเพราะช่วยกันทำ แต่ถ้ามีคนช่วยกันทำน้อย หรือมีเพียงเราคนเดียวนั้น งานก็จะเหนื่อยหน่อย และต้องใช้เวลากว่าจะสำเร็จได้ แต่อย่างไรก็ตาม มีความคิดส่วนตัวว่า ท่านสามารถสวดเวลาใดก็ได้ที่ท่านสะดวก แต่ให้สวดอย่างมีสมาธิ และสวดด้วยปัญญา ไม่ว่าจะน้อยหรือมากก็ตาม สำหรับวิธีสวดคาถาพระมหาจักรพรรดิ ท่านว่าให้ตั้งสัจจะว่า ข้าพเจ้าให้บอกนามของตัวเองบอกชื่อของท่าน ขอตั้งสัจจะอธิษฐาน ด้วยสัจจะที่ข้าพเจ้าอธิษฐาน ข้าพเจ้าขอความเมตตาหลวงปู่ดู โปรดเมตตารวมบุญน้อมนำกระแสความคล่องตัว ทั้งทางโลกและทางธรรม กระแสสัมมาอาชีพ และกระแสโภคทรัพย์แห่งจักรพรรดิเข้ามาสู่ชีวิตประจำวันของข้าพเจ้า และข้าพเจ้าขออธิษฐานเพื่อชาติ ศาสนาราชบัลลังก์ หมู่คณะ และสัตว์และมนุษย์ทั้งหลายที่ยังเวียนว่ายตายเกิด สิ่งที่ข้าพเจ้าอธิษฐานนี้ ข้าพเจ้าขอตั้งสัจจะอธิษฐาน ขอบารมีของหลวงปู่ดู่โปรดเมตตา น้อมนำบารมีรวมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์ปฐมบรมมหากษัตริย์ ถึงองค์ปัจจุบันบรมมหากษัตริย์ มหาจักรพรรดิทุกๆพระองค์ ขอบารมีรวมพระปัจเจกพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์พระธรรม และพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย ขอบารมีรวมหลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู่เป็นที่สุด ขอบารมีรวมของดวงจิตพระโสดาบัน พระสกิทาคามี พระอนาคามีทุกๆดวงจิต ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันและอนาคต ขออาราธนาบารมีทั้งหมดทั้งมวล แผ่ไปทั่วภพภูมิต่างๆทั้งหลาย ทั้งสามแดนโลกธาตุ อันประกอบไปด้วยเทพหกชั้นพรหม 20 ชั้นพรหม ทุกชั้นฟ้ามหาสมุทร ทั่วทั้งหมื่นแสนโกฏิจักรวาล เทพพรหมเทวาที่เกี่ยวพันกับหลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู่ หลวงตาม้า เทพพรหมเทวาที่เกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับข้าพเจ้า โดยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและอนาคต ท่านปู่พระอินทร์เจ้าฟ้า ท่านจตุมหาราชทั้งสี่ พญายมราชพร้อมด้วยบริวารทั้งหมด พระศรีสยามเทวาธิราชทุกๆพระองค์ วีรบุรุษวีรสตรีทั้งหลาย ที่คอยปกปักรักษาแผ่นดินสยาม โอปปาติกะ พระฤาษีและดาบสทั้งหลาย ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองทุกจังหวัด พระเสื้อเมือง พระทรงเมือง พระราหูราหก เจ้ากรุงพาลี พระแม่ธรณี แม่พระคงคา พระแม่โพสพ พระเพิง พระพาย พระพิรุณ พญายมราชพร้อมบริวาร พญาครุฑ พญานาคพร้อมบริวาร คนธรรพ์และชาวเมืองลับแลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้าเคยไปอธิษฐานไว้ ขอหลวงปู่ดู่ได้โปรดเมตตาน้อมนำท่านทั้งหลาย มาร่วมสวดบทพระมหาจักรพรรดิพร้อมกันกับข้าพเจ้า ณ กาลบัดนี้ด้วยเทอญ บทบูชาพระ พุทธังชีวิตังปูเชมิ ธัมมังชีวิตังปูเชมิ สังฆังชีวิตังเมปูเชมิ กราบพระหกครั้ง พุทธังวันทามิกราบ ธัมมังวันทามิกราบ สังฆังวันทามิกราบ ครูอุปัชฌาย์อาจาริยคุณังวันทามิกราบ มาตาปิตุคุณังวันทามิกราบ พระไตรสิกขาคุณังวันทามิกราบ ตั้งนะโมสามจบแล้วอาราธนาศีล บทอาราธนาพระตั้งนะโมสามจบแล้วว่า พุทธังอาราธนานังกะโรมิ ธัมมังอาราธนานังกะโรมิ สังฆังอาราธนานังกะโรมิ คาถาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา คาถาหลวงปู่ดู่ นะโมโพธิสัตโตพรหมปัญโญ จากนั้นให้ว่าคาถาพระมหาจักรพรรดิโดยตั้งนะโมสามจบว่า นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อะหังวันทามิทูระโต อะหังวันทามิธาตุโย อะหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ หลังจากนั้นให้อธิษฐานสัพเพ ทั้งสามแดนโลกธาตุว่า ข้าพเจ้าให้บอกชื่อนามสกุล ผู้เป็นผู้รับใช้พระพุทธศาสนา ขอนอบน้อมและน้อมนำบารมีรวมแห่งพระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า พระอริยบุคคลทุกชั้นภูมิ พระโพธิสัตว์และพระบรมมหาจักรพรรดิทุกๆพระองค์ โดยตั้งแต่อดีตปัจจุบันและอนาคต โดยมีบารมีรวมของหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ เป็นที่สุด ขอพระบารมีอันหาที่สุดมิได้นี้ โปรดจงส่งไปให้ถึงภพภูมิต่างๆ ทั้งหลาย ในทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุ อันประกอบไปด้วยเทพหกชั้น พรหม 20 ชั้น เทพพรหมทุกชั้นฟ้ามหาสมุทร โดยทั่วทั้งหมื่นแสนโกฏิจักรวาล เทพพรหมเทวาที่เกี่ยวพันกับหลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู่ หลวงตาม้า เทพพรหมเทวาที่เกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับข้าพเจ้า โดยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและอนาคต ท่านปู่พระอินทร์เจ้าฟ้า ท่านท้าวจตุมหาราชทั้งสี่ พญายมราชพร้อมด้วยบริวารทั้งหมด พระศรีสยามเทวาธิราชทุกๆพระองค์ วีรบุรุษวีรสตรีทั้งหลาย ที่คอยปกปักรักษาแผ่นดินสยาม โอปติกะทั้งหลาย พระฤาษีและดาบสทั้งหลาย ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองทุกๆจังหวัด พระเสื้อเมือง พระทรงเมือง พระราหูวราหก เจ้ากรุงพาลี พระแม่ธรณี แม่พระคงคา แม่พระโพธิ์ศก พระเพิงพระพาย พระพิรุณพญาครุฑพญานาค พร้อมด้วยบริวารคนธรรพ์ชาวเมืองลับแล และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้าเคยไปอธิษฐานไว้ ตลอดจนถึงสิ่งมีชีวิตทั้งหลาย สรรพสัตว์ในดินแดนอบายภูมิทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้น ขอโปรดได้รับมหากุศลผลบุญนี้ โดยทั่วทุกตนทุกคนทุกท่านเทอญ ตั้งใจน้อมนำบุญและแผ่บุญออกไปด้วยบทสัพเพ แผ่บุญปรับภพภูมิ สัพเพพุทธา สัพเพธัมมา สัพเพสังฆา พลัปปัตตา ปัจเจกานังจะยังพลัง อรหันตานัญจะเตเชนะ รักขัน พันธมิ สัพพโส พุทธังอธิฐามิ ธัมมังอธิฐามิ สังฆังอธิฐามิ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้ได้ผ่านพบคุณงามความดีทุกประการ จนกว่าข้าพเจ้าจะเข้าสู่พระนิพพาน และขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากความทุกข์ทุกๆประการ จนกว่าข้าพเจ้าจะเข้าสู่นิพพาน นิพพานะปัจจโยโหตุ สำหรับอานิสงส์และประโยชน์ของการสวดคาถาพระมหาจักรพรรดิ ถอดจากคลิปเสียงบรรยายของหลวงตามาตอนที่ 49 ประโยชน์ของการสวดมนต์โดยหลวงตามาวัดถ้ำเมืองนะ เพื่อให้สาธุชนผู้สนใจในการสวดมนต์บทพระมหาจักรพรรดิได้ทราบถึงอานิสงส์และประโยชน์โดยทั่วกัน ผลมันเกิดที่ใจมันออกที่ธาตุ ส่งอารมณ์ให้ดี ท่านใช้เวลาปีเดียวหน้าตาจะผ่องใส เพราะอารมณ์ดี โรคที่ไหนจะไปกิน โรคที่กินคือโรคเป็นทุกข์ ถ้าจิตใจมีความสุขกระแสสุขสวดไปนี่ท่านว่า จะเอาอายุกี่ปีก็ได้ท่านว่า อธิษฐานเอาไปที่ไหนเป็นประโยชน์ ไม่ใช่ไปแล้วเป็นโทษ ชีวิตนี้มันสั้นไม่ใช่ยาวอะไร ท่านบอกถ้าสร้างบารมี พระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันนี้ ถ้าเกิด100 ปีท่านเกิดที บางชาติต้องใช้ขันติอย่างมากเลยท่านว่า เอ็งลองดูชาตินี้ข้าอายุ 23 24 25 ข้าอธิษฐานอยู่กุฏิอยู่วัด ไม่ลงไปไหนตลอดชีวิต ข้านั่งอยู่อย่างนี้ 56 ปี สมัยก่อนอยู่กับท่าน ท่านนั่งมา 50 กว่าปีแล้ว ทำอะไรมันต้องอดทนท่านว่า บุญมันไม่ได้ทุกลมหายใจเข้าออก ไอ้ที่มันช้าๆกันก็เพราะมันไม่เข้าใจ มันไปทำกรรมฐานแบบบังคับตัวเอง มันไม่ได้ทำจิตใจให้สบาย ถ้าเองเดือดร้อนจิตวุ่นวาย เองนั่งอย่างไง มันก็ไม่สงบท่านว่า ถ้าอารมณ์เองดีนั่งไปสิ แป๊บเดียวก็สงบ เหมือนนอนกลางคืน ถ้าอารมณ์ไม่ดีคิดโน่นคิดนี่ มันก็ไม่หลับเป็นทุกข์ กายหน้าผากก็มันนอนไม่หลับ เพราะมันคิดโน่นคิดนี่ บทสวดมีประโยชน์ท่านว่า สวดให้หลับมีประโยชน์อย่างไร พอสวดหลับไปไม่นานในความฝันมันไม่มีทุกข์ มันไปฟังพระเทศน์บ้าง ไปสวดส่งวิญญาณบ้าง ไปทำบุญมั้ง ไปฝันเห็นพระมั่ง ฝันเห็นวัดมั่ง ฝันดีๆทั้งนั้น ไม่มีหรอกฝันร้ายๆเหมือนก่อน นี่คือกลางคืน พอตื่นขึ้นก็สวดอีกถ้าไม่ลุกตอนกลางวันอีกกระแสของพุทธ พุทธธรรมสังฆะ กระแสจักรพรรดิมันอยู่ในโลกนี้นะท่านว่า กระแสจิตเราอยู่ในกระแสความดีท่านว่า มันเป็นสายใหญ่อยู่ท่านว่า ไปที่ไหนก็ปลอดภัยโรคกรรมก็จะไม่เกิดเพราะกระแสมันอยู่ที่พลังพุทธคุณธรรมคุณ และสังฆคุณ บทนี้มันเป็นบทบุญญาฤทธิ์และอิทธิฤทธิ์ท่านว่า ลองคิดดูนะถ้ากระแสสวดไปเรื่อยๆกระแสธรรมจะเข้าไปได้ที่ไหน เทวดาแถวๆบ้านเราที่เราอยู่ เขาก็ได้ประโยชน์จากเรา ได้ความสุขจากเราคิดดูสิว่า เขาจะทำอะไรเขาจะดูแลเราไหม มีใครจะทำอันตรายเราได้ไหมไม่มี คนที่จะมาคิดทำอันตรายเรายังมีอันเป็นไปเลย อย่าว่าแต่ทำเลยนี่คือประโยชน์ ทีนี้พูดเป็นประโยชน์ส่วนน้อยนะ ประโยชน์มากที่สุดคือทิพย์อำนาจ อำนาจแห่งความเป็นทิพย์สามารถแยกอธิสมณกายได้มากมายไม่มีประมาณ บทนี้ไตรสรณคมกับจักรพรรดิท่านว่า เพียงแค่นึกก็แยกได้เลยท่านว่า กระแสกายกระแสจิตจะออกมา คนอยู่ใกล้ๆจะมีความรู้สึกเลยท่านว่าไม่ใช่ไปที่ไหนวงแตกที่นั่น มันจะเป็นพุทธพรหมปัญโย เหมือนฉายของท่านนะ เหมือนฉายาของท่านว่าพุทธแปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน พรหมปัญโยผู้ที่มีปัญญาอย่างพรหม เองไปแปลเองท่านว่า นี่คือประโยชน์เองจะไม่เกิดมันง่าย ต้องใช้จิตมีบุญจิตมีความสบาย จะสร้างบารมีมันก็ง่ายเองไม่ต้องรีบไปไหน ให้ดูจังหวะเวลาสถานที่ และโอกาสในการพิจารณา เมื่อก่อนท่านสอนเยอะนะ บางวันก็จำไม่ได้ บางวันก็จำได้นี่คือประโยชน์ในการสวดมนต์นะ บางคนก็ไม่เข้าใจว่าการสวดมนต์ว่าสวดไปทำไมไม่เข้าใจ สวดมนต์นี่สมัยก่อนตื่นขึ้นก็สวดมนต์แล้ว คนมาว่าเราก็ไม่ได้ยินนะมัวแต่สวดมนต์อยู่ มันไม่ได้ยิน มันเลยไปไม่ได้ยินมันแว่วแว่วไม่ได้ยินนี่คือประโยชน์ อยู่ว่างๆให้สวดมนต์ท่านว่ามัวแต่ไปคุยกัน รู้หรือเปล่าคุยกันบางอย่าง มันไม่ได้เรื่องได้ราวอะไร ถ้าคุยธรรมะก็พอว่าเดี๋ยวเลยไปทางโลกบ้าง เลยอะไรไปมั่วซั่วไปหมดมันไม่มีอะไรเป็นประโยชน์ ยิ่งมาอยู่ที่วัดนี้ มันจะต้องทำอะไรสบายเลยบุญล้วนๆเลยตื่นขึ้นก็ได้แล้วจนกว่าจะหลับ ถ้าทำอย่างหลวงตาว่า อย่างหลวงพ่อท่านว่าแป๊บเดียวท่านบอกไม่นาน พอจะเข้าใจเรื่องพลังงาน พลังงานไม่ได้สูญหายไปจากโลกท่านว่า สิ่งที่เรากระทำสิ่งที่เราพูดกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม มันเป็นลูกอยู่ท่านว่า มันเป็นพลังงานอยู่ มันก็ไปตามจิต ภาพอยู่ที่ตรงนี้ อยู่ที่ตรงการกระทำจิตก็นึกได้อยู่คือกระแสความ จำภาพที่ตัวเองทำทุกคนจำได้ตั้งแต่อดีตปัจจุบัน มันจะเรื่อยๆไปอนาคตมีประโยชน์มากถ้าใครสวดก็สวดนี่ไม่ได้มีข้อวัดนะ ไม่เคยบอกว่าต้องมาสวดนะใครจะสวดก็สวด ใครไม่สวดก็ไม่ว่าอะไรถ้าไม่เข้าใจก็มาถามได้ว่า สวดไปทำไม อยากให้สวดดูว่าสัก10 ปีนี่ ว่าจิตจะมีอำนาจตามที่พูดไหม มันจะมีทิพย์อำนาจไหมอำนาจทางจิตนะ อำนาจของความเป็นทิพย์ จิตมันเป็นทิพย์แต่ต้องอาศัยธาตุกับจิตสะสมพลังงาน ธาตุมันสะสมไม่ได้ท่านบอก มันสะสมที่จิต แต่ต้องอาศัยธาตุตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ ตายไปแล้วไม่ได้เพราะไม่มีธาตุ เพราะงั้นภพภูมิเขาเวลาอธิษฐานไว้นี่นา เขาจ้องไว้ตลอดเวลา เราทำอะไรนึกอะไรเขาจะโมทนาหมด กระแสเขาเข้ามารับทันทีท่านผู้ฟังครับ สำหรับวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ